รที่ยังไม่มีบ้านอยู่ ใครที่จะประสงค์ว่ามีบ้านในภพภูมิข้างหน้า ให้นะครับเขาเรียกว่ามุงร่มหรือฉัตรหรือหลังคาหรือกระเบื้อง ให้กับสาธารณประโยชน์
อ๋อ
เช่น ศาสนสถาน
ค่ะ
วัดศาลาริมทาง
อืม
มีตำนานอยู่ตำนานหนึ่งผมไม่แน่ใจตำนานญี่ปุ่นนะครับผมเขาบอกว่าพระญี่ปุ่นเขาก็จะใส่หมวกฟางเนาะเพียงแต่พระพุทธรูปเนี่ยที่อยู่ริมทางเนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
นะมีตาคนแก่ๆคนหนึ่ง เขาขายหมวกฟาง ขายไม่ดีขายยังไงก็ขายไม่ได้พี่ส้ม
อ๋อ
ปรากฏว่าเห็นพระพุทธรูปเนี่ยเปียกฝนก็ไม่รู้จะทำยังไงของเหลือตั้งหกหมวก6ใบเห็นพระพุทธรูปเรียงกันญี่ปุ่นก็จะมีพระเรียงกันตามข้างทางเป็นศาลเจ้าเป็นอะไรก็ดี
หกใบ ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ
เอาหมวกฟางเนี่ยถวายให้พระ1 2 3 4 5 6จนครบ นะ
อืม
หลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับ กลับไปที่บ้านปรากฏว่านี่เป็นตำนานนะบ้านไฟไหม้พี่ส้ม
อ้าว
บ้านไฟไหม้แบบไม่มีสาเหตุอยู่ดีๆไฟไหม้ขึ้นมาหมดเนื้อหมดตัว คราวนี้ข่าว ได้เรื่องรู้ไปถึงเขาเรียกว่า พระราชาหรือโชกุนในสมัยนั้นก็ดี
ค่ะ
ก็เห็นว่าประชากรเนี่ยประชาชนเนี่ยเดือดร้อนก็ไปสอบถามเป็นยังไงไปยังไงอะไรยังไง แล้วท่านมีอะไรเขาบอกว่าฉันมีฝีมือในการทอเสื่อถักหมวก
ถักหมวก
นะปรากฏว่า โชว์ทำดูเขาเรียกว่าจักสานแบบอย่างประณีต
ทำให้ดู
ให้กับท่านโชกุนท่านดู ไปไปมามาเห็นว่ามีฝีมือรับเลี้ยงเอาไว้ รับเลี้ยงอุปการะเอาไว้ปรากฏว่าหนึ่งได้งานทำแล้ว
เข้าไปอยู่ในวังอะ โอ้โห
สองนะ ร้านหมวกปกติแล้วคนญี่ปุ่นสมัยนั้นเสื้อเนี่ยเขาจะเป็นเสื้อกันฝนฟาง
ค่ะ
นะผูกขาดฝีมือประจำเมืองเขากลับได้รายได้จากตรงนี้มาปลูกบ้านใหม่ซ่อมแซมบ้านใหม่
อือหือ อ๋อ
ในสมัยนั้นนะนี่คืออานิสงส์
อ๋อ อานิสงส์
ของคนที่เขาเรียกว่ามันต้องทุกข์ซะก่อนนะ
ที่เขาทำบุญตรงนั้น
คนเราก็สะท้อนว่ามันไม่ได้ราบรื่นเสมอไป
ถูกต้อง
ความดีไม่ได้สูญหายไปไหนมันต้องมีเรื่องมีราวเป็นลำดับขั้น
อืม นี่
นะตรงนี้
ถึงเวลาของเขาอะเนาะแล้วก็อยู่ที่เจตนาด้วยว่าอยากทำบุญเนาะ
ถึงเวลาของเขา ใช่ครับเพียงหมวกใบเล็กๆนะครับอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราอาจจะดีก็ได้
สาธุเลย อืม
นะครับตรง